บาดนี้ไผเป็นไผมึง เอา ดนตรีมา
ขับขึ้นมาต้ม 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 เอา เลี้ยว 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 มาลง ขับขึ้นมา เลี้ยวมา มา
สอง
เลี้ยวมาที่หนึ่ง
สองไปที่สอง ถูกต้องครับ เอาแล้วครับ ไถเผาไถดิน ดูวิธีการประคอง ดูเทคนิคการประคองร้อยมา
บาดเจ็บมานี่คือเยี่ยวเลย นักกีฬาที่เยี่ยว ฝีมือแต่ว่า เอา เดี๋ยว
เอา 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 ดูครับ ดู นี่คือความสามารถ ลองดูความสามารถดูครับ ผู้ใดว่าผู้นั้นนั้นอาจจะมีการเทียบทัน
โอ้ย ที่ผมครับ เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวเลยครับ เอาต่อไปครับ
กรรมการเราเช็คดูด้วยนะครับ คนที่สอง ที่สาม ที่สี่ ต้องให้ครบแปดนะครับ
คนที่สามด้วยกัน เอาเลยครับ
โอ้ย เอาเข้าม้วนแท้ๆ ม้วนแท้ๆ วิธีการละเล่นพื้นบ้าน สมัยอดีต 50 ปีที่ผ่านมา หมายต่อไป ไผเป็นไผกรรมการเบิ่งเอาเด้อครับ หมายที่สอง ที่สาม เดี๋ยวจะได้ดูว่าถ่ายทางอากาศมันจะยุ่ง เอา เอา เอฟซีลองลง ลองกระเด็นของเขาคือกัน เอา
เอา
ต่อไป
เอา
เอาเลย เอาไปเลย นั่นละ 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 ใช้เทคนิคเอา ใช้เทคนิค ใช้เทคนิค ถ้าล้อมันหมุนแล้ว ปล่อยมันไป เราก็เคลียร์ไปเรื่อย วิธีการ วิธีการ บังคับให้มันตรง ระยะทางมันจะไม่ได้ไกล นั่นแหละนะครับ เราเชียร์ทุกทีม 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 จี้ลอยไป เขาเรียกว่าจี้ลอย หมายบังคับไปเรื่อยๆ หมายบังคับไปเรื่อยๆ ขึ้นสู่เทคนิคทักษะ เทคโนโลยีอาชีวะ เอา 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 โอ้ย บรรยากาศดี บรรยากาศดี มีคุณพ่อคุณแม่นะครับ ท่านนายกองค์การ สอบต. เอา เอา หมายต่อไป เอา ให้ฮอด ให้ฮอด โอ้ย
จะได้นะครับ
เอา เอา อย่าใส่มือเด้อ อย่าใส่มือ แล่นให้มันตรง เล็งใส่สุดเส้นขาว ออก
ออกนอกลู่
มันออก โอ้ย
ขับมา ขับมา เลี้ยว เลี้ยว ขับมา ขับมา ขับไปฮอด
แล้วแต่เธอ แล้วแต่เธอ ทำควายไถนาละไป เอา เอา
ขับไปอีก
โอ้ย ว่าจะไหน เอา
เอา คนต่อไป
ดูด้วยนะครับ คนที่เท่าไหร่เช็คด้วย เช็คด้วย
ไป
ต้องให้ครบแปด ต้องให้ครบแปด
นะครับ
เอา ไผเป็นไผ ไผเป็นไผ
โ
อ้ย จะแม่นถูกหาถูกเห็นเนี่ย ปลัดก็ได้ หาแต่แนวม่วนๆ มาให้ เอา เอา นี่ละ อันนี้ให้ลูกให้หลานเฮาเล่นไว้ เอาแล้ว ลุ้นด้วย อย่าไปตั้งกัน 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 ผู้ใดจะออกไป ผู้ใด บ่ฮู้ แล้วแต่กรรมการ